เพื่อนๆท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้ เวลาบ่ายกว่าๆแล้วดูสิปล่อยสุนัขออกมาฉี่มาอึเพราะข้างนอกมันร้อน และแล้วก็เสร็จ มีอะไรบางอย่างเสร็จพี่พานแล้วค่ะ พานศึก ทำการสังหาร <laughs> ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรพี่ผ่านลูก ป๊อปปี้ไม่สนป๊อปปี้ไม่ช่วย ผ่านเอาตัวเดียวเนี่ยสุนัขผู้ <laughs> สุนัขเพศเห่ามาทำไมล่ะลูก หนูกัดมันแล้วแล้วหนูไปเห่ามาทำไม ไปซะเขาเรียบร้อยไปแล้วค่ะ ก็คือมังกร หนูเอ้ยมังกรเอ้ยเดี๋ยวมังกรตัวใหญ่กว่านี้เขาก็กำจัด เขาก็เอ้ยพี่ผ่านทำอะไรลูก ไหนครับ ไหน ไม่มีแล้วลูกตรงนี้ไม่มีแล้ว ดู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  ผ่าน ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ ได้กลิ่นอะไร เอาหมด ไหนมีตัวอะไรไหนดูสิ หาเก่งจริงๆค่ะหาโอ้โห ขนาดบ้านเราอยู่ในเมืองนะเนี่ยหาเก่งมากนะ เราหาอะไรไม่เคยเจอเลย ตัวนี้มันหาเจอ ไม่มีละมั้ง งูเงี้ยวเขี้ยวขอจะไม่ค่อยมี ไม่กล้าจับค่ะ ไม่กล้าจับค่ะนอนหงายแอ้งแม้งเลย ขอดูหน่อย หนูคาบเขาจนโอ้โห นี่ค่ะไก่ในกรงที่มี3ตัว แล้วเหลือตัวเดียวก็เพราะนี้แหละค่ะ หลุดออกมาไม่ได้ นั่น แล้วก็จะสะบัดสะบัด ตัวนี้ยังดีนะไม่ฉีกออกจากกัน ตัวก่อนๆน่าจะฉีกเป็นชิ้นๆเลยค่ะ บางแก้วผสม วิธีการล่าเหยื่อของเขาอยู่สวนเขาก็อย่างนี้แหละค่ะ งูเงอ งูเข้าไปในรูแล้วดึงออกมา ขบกันหนูอย่างเงี้ย นึกว่ามันหาอยู่หลายวันแล้วออกมาเอาจนได้ นี่ถ้าประตูนี่ถ้าประตูรื้อไว้ไม่ถ้าไม่ผูกก็เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เอาจริงๆ ค้นอยู่หลายวันแล้วค่ะ ใต้ท้องรถนี่ป๊อปปี้นี่จะหาหนูประจำ ประโยชน์ก็ตอนนั้นกินก็เยอะ แต่ก็มีประโยชน์อยู่ค่ะ คอยดูขนาดเราใส่ อะไรอะลูกเหม็นไว้ที่ฝากระโปรงรถในกระโปรงรถในด้านนี้แล้วค่ะ เขาก็จะหนูก็จะเข้าตามใต้ท้องป๊อปปี้ก็จะไปนอนเฝ้า เลี้ยงหมาดีแบบนี้นะคะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะ ผ่านพอแล้วลูก ขบจนตายแล้วค่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยเหงื่อ ตกเลย เราหนีละ เดินอ้อมรถ มาดูลูกหม่อนกันดีกว่า ผลผลิตในบ้านค่ะ กินกันไม่อดไม่อยาก หม่อนค่ะ ดกมาก แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ก็ดกค่ะกำลังออกอีกเยอะเลย ดกมากค่ะ ออกเป็นแถวเป็นแนวเต็มเลย <coughs> นี่นะออกมาเดินพอดีออกมาเดินตักผ้าก็เลยเจอ สุนัขก็เลยไปรีบคว้ามาถ่ายคว้ากล้องมาถ่าย ดึงลงมาจากหลังคาเยอะมากเลยค่ะหม่อน มันออกผลเยอะมากเก็บกินวันละ10-20 ผลก็สบายแล้วค่ะ ก็มีเชอร์รี่อีกฝั่งเชอร์รี่ไทย เขียวอยู่ค่ะ ความเขียวขจีของต้นไม้ร่มเนี่ย ร่มมาก <laughs> อะไรพี่ผ่าน ดูสิเขาทำอะไร เห่าเขาทำไมล่ะลูก นั่น อันนี้คือเขาเป็นอะไรคะ มีใครทราบบ้างว่าเขาเป็นอะไร จะเล่นหรือว่ายังไง กัดเขาปางตายไปแล้วน่ะ <laughs> บางแก้วผสมค่ะ บางแก้วผสม ชอบดูต้นไม้มากกว่า เขียว เนี่ยคล้ายริบบิ้น ต้นคล้ายริบบิ้น ค้าริบบิ้น สวยไหมคะ ซื้อมาต้นเดียว100 กว่าบาท 140 150อะไรประมาณเนี้ย จำไม่ได้แล้วร้อยเท่าไหร่ต้องดูคลิปเก่าๆ ตอนนี้มันมี ฝั่งนู้นอีก4ต้น8ต้นแล้วค่ะ8ต้นแล้ว คาริบบิ้นนะคะ ผ่านครับ ผ่านเห่าทำไม <laughs> ขู่เขา ขู่คาริบบิ้นค่ะ คาริบบิ้นงามผ่าครับ ผ่านครับ ข้างนอกเห่ารับ เย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นเย็น งาน ใบเงินใบทองพอมันล่มแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้ไม่ล่มนะคะใบเงินใบทอง อันนี้ไม่ล่ม อันนี้เป็นแดดก็จะออกมาเป็นสีทอง แต่ถ้าอยู่ร่มก็จะเป็นอย่างนี้ อยู่ร่มก็จะเขียวอย่างเดียว ด่างเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ด่างไหมคะเนี่ย มีราคาไหมคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อมาหรอกค่ะ พอดีได้มาจากบ้านลูกชายคนโต เขาขึ้นบ้านใหม่ก็เลย <laughs> ค่ะ จบด้วยใบเงินใบทองนะคะ เริ่มต้นจาก หมาขบมังกร จบท้ายด้วยใบเงินใบทองค่ะ สวัสดีค่ะ